สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเนาะ แล้วก็ออกมาพูดมาดูถูกมาด้อยค่าคนในครอบครัวตัวเอง ก็เพราะจากปากใคร ก็เพราะจากปากคุณทั้งนั้นนะ ใช่ไหม ก็เพราะจากปากคุณทั้งนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นจารย์ไหล น้าฝอ น้าตอ น้าสอ เขาช่วยทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพ่อพระเอกแม่นางเอก ใช่ไหม นะครับ คุณไปพูดอะไร คุณไปพูดอะไรเขาถึงไม่พอใจใช่ไหม คนเรามันก็มีความงอนความโกรธใช่ไหมพี่น้อง FC นะ ไปว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้น่ะนะ ไปว่าเขาไปออกรายกงรายการอีกได้ครับพี่น้อง FC บัดนี้ไปว่าไปตำหนิติเตียนเขาอีกบาดนี้ อ้าว พี่น้อง FC นี่ล่ะ <laughs> นะครับ เรื่องไปออกรายการนี่ก็อีกหนึ่งนะ นี่นะครับ ที่เป็นเหตุนะครับ พี่น้อง FC กูก็ได้ยินแว่วๆ มานะ นะครับ น่าจะได้ยินกับตามานะครับ พี่น้อง FC นะ อันนี้มึงก็ไม่พอใจใช่ไหม กูได้ยินมาว่าแบบนี้นะ สิ่งที่ไม่พอใจนะ ในเรื่องนี้ใช่ไหม มันก็อีกหนึ่งเหตุผลนะครับ พี่น้อง FC นะ <laughs> นะ มันก็หนึ่งเหตุผล อีกเรื่องราว อีกเรื่องราวนะ นะครับ แต่มันไม่ยอมไปนะครับ ทุกไม่สนใจอะไรเลยนะครับ พี่น้อง FC นะ นะครับ ไม่ได้สนใจ ไม่ได้กระตือรือหลอกรือร้นอะไรเลยนะครับ พี่น้อง FC นะ นะครับ เรื่องออกรายการนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นประเด็น ที่มันเป็นเหตุนะ ที่ไม่พอใจน่ะนะ นะครับ ไปต่อว่าเขาน่ะจริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่นะ ใช่ไหม มันต้องคิด ออกมาว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม เขาก็ไม่พอใจใช่ไหม ทั้งๆ ที่เขาช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหม กระตือรือร้นนะ ทำไมเขาถึงไปรู้หรือเปล่า เขาคิดว่าเป็นหลานเขา เป็นหลานในไส้เขา ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะไปไหมครับ ไม่ไปนะ ใช่ไหม นะครับ เพราะอะไร ข่าวมันดังใช่ไหม เขาก็อยากรู้ เขาก็พิสูจน์ใช่ไหม นะครับ ถ้าไม่มีคนแย้งก็จะมีการฌาปนกิจแล้วนะครับ ช่วงนั้นนะ น่าจะมีคนแย้ง มีคนบอกว่า อ้าว ลองไปตรวจอีกสักทีสิ ไปที่โรงพยาบาลตำรวจสิ พ่อพระเอกก็พาไปใช่ไหม ใช่ไหม ทั้งๆ ที่ไม่ใช่ลูกเขานะครับ แต่ก็เป็นหลานใช่ไหม เขาก็ยังเสียสละ เขายังเสียสละ แทนที่มึงจะออกไปบอกขอบคุณขอบบุญเขา ไม่หนำซ้ำไปต่อว่าเขาอีกนะ นะครับ ใช่ไหม เขาก็พาไปใช่ไหม แต่ละคนน่ะช่วยกันน่ะนะ ไทบ้านไทเมืองเขาก็ดูอยู่ เขาก็เห็นอยู่ใช่ไหม นะครับนะ ในวันฌาปนกงฌาปนกิจเขาก็ไปช่วยกันนะ ไปเฝ้าไปดูน่ะ อยู่กองฟอนน่ะนะ ใช่ไหม ไปดูไฟดูอะไรใช่ไหม แต่เห็นไหมครับ แต่เห็นเขาไปดูไหมครับ พี่น้อง FC เห็นเขาไปดูไหม เห็นเขาไปดู เขาไปใส่ใจไหม เขาไปสนใจไหมครับ นะ แต่ทุกวันนี้ครับ โอ้ย มาอ้างนะครับ เต็มปากเต็มคำเลยนะครับ พี่น้อง FC นะ ลูกกูเด้อ ลูกกูเด้อ สูจะไปเว้าเด้อ ลูกกูเด้อ ลูกกูเด้อ นั่น พี่น้อง FC นะ <laughs> ไม่อายเลยติ โอ้ย ตายแล้ว ทำน่ะ สมกับคำที่ปากบอกว่ารักหน่อยนะ ทำให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะ ให้มันสมกับตอนเนี่ย น้ำจะหน่อยหลาย ตอนหลายน้ำหน่อย ตอนหน่อยน้ำหลาย เข้าใจบ่ ให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อย เข้าใจบ่ ความหมายมันน่ะ นะ ให้มันสมกันหน่อยใช่ไหม นะ ทุกคนก็ สำหรับพ่อพระเอกก็อยู่ตลอดนะครับ พี่น้อง FC นะ เราก็เห็นอยู่ใช่ไหม ในอันช่องสื่อหลักใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นจารย์ไหลทุกคนนะ แต่นี่ออกมาพูดว่า คนในครอบครัวไม่มีคนช่วย ไม่มีคนอย่างนั้นอย่างนี้ อ้าว มันไผช่วยนะครับ พี่น้อง FC แต่ละคนแต่ละคนน่ะนะ ใครพาลูกคุณไปใช่ไหม ไปผ่าพิสูจน์ใช่ไหม อาจารย์ไหลมันก็พูดถูกนะ มันก็พูดได้เต็มปากเต็มคำ เพราะมันพาไป มันบอกว่ามันตื่นแต่ตี 2 <laughs> มันก็บอกว่าพ่อแม่มันทำอะไรอยู่ มันนั่งนอนตีดากอยู่ เพราะว่า อ้าว มันก็แม่นความมัน แม่นบ่พี่น้อง FC นะ จะไปเถียงมันก็ไม่ได้ <laughs> บาดนี้ จะไปเถียงมันเรื่องอะไรครับพี่น้อง FC นะ จะไปเถียงมันเรื่องอะไรครับพี่น้อง FC แม่นบ่ มันก็พูดถูกของมัน มันก็มันไปอะดี เขาตื่นแต่ตี 2 เขาไปโรงพยาบาลอะไร สรรพสิทธิประสงค์ มันว่า น้ำก็บ่ได้อาบ เสื้อก็บ่มีเปลี่ยน ไปซื้อเอาใหม่ มันว่านั่นน่ะ นะ ใช่ไหม แต่ของแค่นี้ยังเอามาพูดเลย ยังเอามาเป็นประเด็นเลย เพราะอะไรครับ อยากออกมาพูดเพื่อเอาใจ FC ของตัวเองนะ เพื่อจะทำลายน้ำใจบักไหล ไปดูถูกดูแคลนของมันนะครับ เข้าใจไหม จะออกไปดูถูกดูแคลนของมัน เพื่อไปทำร้ายจิตใจมัน เพื่อจะให้มันโกรธ เพื่อจะให้ FC เชียร์ นี่นะคะ ใส่ถ้วยใส่จานใส่ชามค่ะ เอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ เวลาเราไปที่อื่นค่ะ ไว้ใส่ส้มตำค่ะ เก็บได้ดีมากนะคะ กล่องใหญ่มากเลยค่ะ พุ้นน่ะ ครับพี่น้อง FC เพราะอะไร จะออกมาทำลายน้ำใจจิต มาทำร้ายจิตใจมัน แต่นางนี้นะครับ ไม่คิดว่า มันไม่ย้อนคิดว่า คนในครอบครัวเคยช่วยเหลือมันนะครับ นี่แหละครับ มันถึงไม่แปลกที่ยูทูบเบอร์ที่อยู่ข้างกาย ทำไมถึงหนีจาก ทำไมเขาถึงหันปากกระบอกปืนเข้าหาตัวเองนะ ลองไปคิด ลองไปทบทวน ลองไปไตร่ตรองให้มันดีนะ ใช่ไหม ก็เป็นแบบนี้นี่เอง เพราะปากคุณนะ เข้าใจไหม ข้อยละซังอีหลี <laughs> เพื่อที่จะมาทำลายจิตใจมัน เข้าใจไหม สิ่งที่มันรัก สิ่งที่มันหวง ใช่ไหม นะครับ เอาออกมาให้ FC ดู นี่นะคะ ใส่จานเนี่ยนะคะ ถ้าไม่มาเอานะคะ วันศุกร์นะคะ อีสันจะขายแล้วนะคะ จะแปรสินทรัพย์เป็นทุนแล้วนะคะ <laughs> นี่แหละนะ นะครับนะ นะครับ เพราะมึงไม่เคยคิดเห็นบุญคุณมัน ใช่ไหม สิ่งที่มันไปน่ะ สิ่งที่มันช่วยน่ะ เพราะอะไร มันคิดว่ามึงเป็นพี่สาวใช่ไหม มันคิดว่ามึงเป็นพี่สาว คิดว่าเป็นหลานมัน มันก็ไปใช่ไหม ทั้งพี่ทั้งน้องเขาน่ะสามคนไปใช่ไหม แต่มันละทำอะไรอยู่ครับพี่น้อง FC แต่เขาทำอะไรอยู่ บักหลายว่านอนตีดากอยู่ นอนตีดากอยู่ไสบัดนี้ บัดจู่ๆวันหนึ่งนะครับพี่น้อง <laughs> ทุกอย่างมันเรียบร้อย <laughs> เราเป็นผู้เสียเส้นนะ เราเป็นผู้เสียเอ็นนะคะ เราเป็นผู้ถูกกระทำค่ะ เราต้องหาความเป็นธรรมนะคะ ความเป็นจริงนะคะ ให้กับลูกเรานะคะ โลดายบาดนี้ครับพี่น้อง FC นาน <laughs> เบิดปีครับพี่น้อง FC ถ้าหาเป็นธรรมความเป็นจริงให้กับลูกต้องไป แม่นบ่พี่น้อง ไปคิดได้ยังไงว่าเอานิ้วแหย่น่ะนะ ไปคิดได้จังไดนะ ไปฟังจากใครมา ถามหน่อย ไปฟังมาจากใครว่าโดนเอานิ้วแหย่น่ะนะ ถามหน่อยนะ อย่าไปสร้างตราบาปให้กับลูกตัวเอง อย่าไปพูดแบบนั้นเลยนะ สำหรับกูน่ะสงสารเด็กนั่นน่ะนะ เด็กเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวนะ เด็กเป็นเปรียบเสมือนผ้าขาวนะ มันอยู่ที่พ่อที่แม่มันนี่แหละครับ ตอนนี้นะ เด็กมันน่าสงสารอยู่แล้ว มันไม่รู้เรื่องนะ นะครับ มาดูความตอแหลนะครับ พี่น้อง FC นะ จริงไหมล่ะ นะ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือไม่ ถามนะนี่ นะ ทำไมถึงไม่กล้าออกมาตอบโต้มัน ก็มันจริงอย่างที่บักไหลพูด แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่